ครับผม นี่ครับ โอ้ย วิวัฒนาการใหม่ครับ คือมื้อแต่กี้เพิ่นใช้ขาใช้แขนในการคนในการตำครับ อันนี้ใช้เครื่องครับพี่น้อง
นุ่ม หอม ละมุนเลย
อืม
ค่ะ ยังไม่เข้าปากก็ยังนิ่มเลยนะเนี่ย
อืม
อร่อย อร่อย
Okay.
ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเศรษฐีบ้านนาครับผม มื้อนี้ครับสิพาไปงานข้าวเม่านะครับ ข้าวเม่าระดับอำเภอระดับจังหวัดนะครับ ถือว่าเป็นรายได้นะครับของเกษตรกรในช่วงนะครับข้าวถอกนะครับข้าวตั้งท้องนะครับ มีทุกปีครับงานบุญข้าวเม่านะครับ มื้อนี้สิพาไปชิมข้าวเม่าฟรีนะครับ พี่น้องนะครับ ไปกันเลยครับผม ครับถึงแล้วครับพี่น้องครับผม พี่น้องทางเข้าครับ เพิ่นตกแต่งงามๆครับพี่น้อง พวกก็เป็นตะแพงตะแพงครับพี่น้อง สีข้าวเม่าหวานเห็นไหม นี่ครับพี่น้อง หวานก็มีครับ หวานอีหลีบ่เนาะข้าวเม่านี่ครับ อ๋อ อันนี้แพ็คไว้เป็นหยังครับนี่ คือแพ็คกันสิ
อัดข้าวเม่าอัดจ้า อัดมันเก็บได้โดนจ้ะ สูญญากาศ
อ๋อ เป็นสูญญากาศครับพี่น้อง อันนี้สูญญากาศ โทษด้วยครับ จับยังไง ข้าวเม่าสูญญากาศครับผม เก็บไปได้โดนแม่นบ่ครับ
จ้า แต่เอามากินก็คือเก่า อันรสชาติมันก็หวานคือเก่าจ้ะ
อ๋อ
อันเฮาอัดแล้วอากาศบ่เข้านะจ๊ะ
อ๋อ สามารถส่งออกไปต่างจังหวัดก็ได้เนาะ
ได้จ้ะ โอเคเลยค่ะ
ครับผม ครับ พี่น้องสิซิมข้าวเม่าเพิ่น
จ้า จ้า
นะครับ โอ้ นิ่ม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  ลองเบิ่งครับ ข้าวเม่าหวานคือคำขวัญเพิ่นว่าบ่ ย่างเบิ่งครับพี่น้อง สำหรับกรรมการชิมฟรีว่าซั่นนะ ธัญญดาแก้วอุดร คุณนามสกุลครับ
คุณบ่ค่ะ ข้อยเป็นลูกไผ่เพิ่น อันนี้ให้ซิมฟรี เจ้าเป็นพิเศษ เพราะว่ายังไม่เปิดงาน
ครับผม ฝากร้านได้เด้อครับ นางพนิดาแก้วอุดรนะครับผม มีเบอร์โทรนะครับ อันนี้เพิ่นอัดส่งต่างจังหวัดพร้อมครับผม จ้า นะครับ
ส่งได้ทั่วประเทศไทยค่ะ
ส่งได้ทั่วประเทศไทยครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำจังหวัดก็ว่าได้ครับผม เพิ่นใจดีครับ มื้อนี้ให้ชิมฟรีนำครับผม เพิ่นให้ชิมฟรีพร้อม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
จ้า
ไอ้พายางไปเรื่อยๆพี่น้อง ย่างเบิ่งครับผม ได้แล้วโลหนึ่งอยู่บ่นี่ เรื่องไหน ให้โลหนึ่งแล้วพี่น้อง ส้มบ่แม่เนี่ย
จ้า
ส้มหยังครับนี่
ส้มม่วง
ส้มม่วง
14 ห่อ 100
14 ห่อ 100 ว่าซั่น
จ้า
มีหลากหลายอย่างครับ ส้มตีนงัวเนาะ
ข้าวต้มข้าวห้าง
ข้าวต้มข้าวห้าง ซีลสูญญากาศครับพี่น้อง ส่งต่างจังหวัดครับผม
เก็บไว้ได้กินนานค่ะ
ข้าวหยังครับพี่น้องอันนี้ ส่วนมากที่เพิ่นมาเฮ็ดข้าวเม่าครับ
ข้าวอิหยัง ข้าว เป็นข้าวอิหยังล่ะ ข้าวลีนก ลีนก
<laughs> ข้าวลีนกพี่น้องครับผม เพิ่นห่อใส่ใบบัวครับ งามๆ ครับ มีทุกอย่างครับ ข้าวสาร ข้าวสวย อันนี้ข้าวหยังครับนี่ อันนี้
จ้า
ข้าวห้าง
จ้า
โอ้ ถุงละ 50 ถุงละ 100
โลละ
มันแตกต่างกันจังไดครับนี่
เอาข้าวที่มันเฮิมๆ น่ะมาเฮ็ดเป็นข้าวห้างจ้ะ
โอ้ ข้าวเฮิมๆ มาเฮ็ดเป็นข้าวห้าง แซ่บคือกันเนาะครับ โลเลยบ่แม่
จ้า ข้าวเม่าเป็นโลจ้ะ
เม่าเป็นโล นี่ครับ ซีลอากาศ ซีลสูญญากาศครับ ส่งไปต่างประเทศก็ได้เพิ่นว่า
แม่น ห่อก็ห่อละ 100 จ้า
ห่อก็ห่อละ 100 ว่าซั่น เพิ่นเตรียมงานว่าตื่นแต่เดิกๆ พุ้นครับพี่น้อง
คะ
ตื่นแต่เดิกๆ พุ้นบ่ครับ เตรียมงานครับผม
มันเริ่มแต่เมื่อวานพุ้นค่ะ
บ่ครับ
ค่ะ ตอนบ่ายๆ รองผู้ว่าก็สิมาเปิดงานค่ะ
อ๋อ ครับผม คือมื้อนี้ก็วิวัฒนาการหลายครับ เพราะว่าเป็นซีลสูญญากาศนะครับ ออกต่างจังหวัด ออกต่างประเทศก็มีครับพี่น้อง เพิ่นว่าได้ช่วงเวลาชิมฟรีแล้วครับพี่น้อง สิพาย่างเบิ่งครับพี่น้อง ของฟรีไผว่าบ่มีในโลกเด้อครับผม นะครับ อันนี้มีอยู่แล้วครับผม มีข้าวเม่าบ้านคอนศรีนี่แหละครับผม ข้าวเม่าหวาน ข้าวเม่าหอม แซ่บแซ่บครับ ถือว่าขึ้นชื่อครับ
แต่ว่า
นะครับ
มันบ่ได้ห่อ มันบ่ทันได้อ่อนจ้า
ชิมฟรีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิลองชิมเบิ่งเด้อครับ หอมพี่น้องหอม ช่วงชิมฟรีแล้วพี่น้องครับผม
อร่อย อร่อย
ถึงช่วงรายการกินฟรีแล้วครับพี่น้อง ของฟรีอย่าว่าบ่มีในโลกเด้อครับผม
หอม ละมุนเลย
ค่ะ
ยังไม่เข้าปากก็ยังนิ่มเลยนะเนี่ย
อันนี้เขามากวดป่ะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่เขาประกวด อันนี้หลัง
ช่วงนี้จะเป็นข้าวเม่า ข้าวขี้ตม มันออกช่วงนี้พอดี
ข้าวหยังเหรอครับ
ข้าวขี้ตมครับผม
ข้าวขี้ตม
เป็นข้าวพันธุ์โบราณ
โอ้ ข้าวขี้ตม ข้าวพันธุ์โบราณ
อ๋อ เพิ่นเอาสืบทอดกันมานะครับ เป็นพันธุ์โบราณ
อ๋อค่ะ แซ่บๆ
นิ่มเนาะ
ค่ะ
นิ่มหอม
ครับพี่น้อง อันนี้
เมื่อยยังได้กิน
อันนี้ข้าวเม่าขี้แมวว่าซั่นครับ
ข้าวเม่าอ่อน
ข้าวเม่าอ่อน
มันเป็นก้อน ข้าวอ่อน
แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บอ่อน อันนี้ข้าวหยังครับผม
ข้าวจังบ้านเอิ้นข้าวอีเพียงมันนะว่า ข้าวอีเพียง ตัวนี้จะเป็นข้าว กข 6 เตี้ย แต่ว่าเตี้ยกะด้อกะเดี้ย
จะออกเนาะ สมชื่อ
ตัวนี้เตี้ยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น
เอา
ตัวนี้จะเป็นข้าวก่ำลืมผัว ปีนี้ผมบ่ใส่
เอาบ่
ย่านเมียลืม
บ่ คันใส่นี่บ่
อันนี้จะเป็น ก 6 ก 6 รุ่นกลางครับ ก 6 รุ่นกลาง
ข้าวก่ำลืมผัว
ลืมผัว
หนูก็เลยว่าไหนนะ ผัว คันมีเม็ดมันหนูจะเอาไปกิน
ปั่นออกมาแล้วครับ
อ๋อ เพิ่นปั่นเอาเนาะ
เอา
ใส่เครื่องตีปั่น
บ่เหรอเนาะ
ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปชิมข้าวเม่าฟรีนะครับ ข้าวเม่าฟรีบ้านคอนศรีนะครับ ไปครับ ทีมงานของผู้ใหญ่ ขอบคุณผู้ใหญ่เด้อครับ ที่พายางชิมครับผม
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ เชิญครับ
อันนี้เพิ่นฮ้อง เพิ่นฮ้องจังไดครับนี่ อันนี้
ข้าวเม่าทรงเครื่องค่ะ
ข้าวเม่าทรงเครื่องครับพี่น้อง เบิ่งร้านนี่
แต่ว่าผมสิได้หาเอาไม้จิ้มแข้วมาให้กรรมการได้บ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
วัดปู
แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่ได้เมคว่าเอา บ่ได้อวยเด้อครับ
แซ่บก็เบิ่งแหน่ ตักแต่ตอนบักพร้าว
แซ่บบ่ครับ
ไพศาลครับ
ครับ โอเค ครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นไม่ได้ตำทุก อันนี้ครับ
เดี๋ยวสิสาธิตวิธีการตำ
ครับผม
ใช้เครื่องจักร
นี่ครับ โอ้ย วิวัฒนาการใหม่ครับ คือมื้อตะกี้เพิ่นใส่ขาใส่แขนในการคนในการตำครับ อันนี้ใส่เครื่องครับพี่น้อง นี่นะครับ ไผผ่านมาทางสกล อำเภอวานรนิวาส แวะเข้ามาได้ครับผม บ้านคอนศรีครับ ข้าวเม่าหวานครับผม นะครับ รับรองนะครับ บ่เสียใจครับ ได้ชิมข้าวเม่าเพิ่นแล้วสิบอกว่าแซ่บที่สุดในโลกครับผม นี่แหละครับ วิธีการตำข้าวเม่ายุคใหม่ครับ อันนี้เพิ่นแปรรูปไว้แล้วครับผม อันนี้เป็นหยังกันเนาะแม่ ขนมต้ม มาจากบ้านคอนสายเนาะครับ มาจากบ้านคอนสาย
บดล่ะมาปั้น
ข้าวเม่าบด
แล้วเอามาแปรรูป
ครับ อันนี้ของหมู่ 2 ครับพี่น้อง ตำบลคอนสวรรค์ครับ
เอามาแปรรูปเป็นข้าวเม่า อันนี้ข้าวเม่า อันนี้เอามาคลุก ตัวนี้ก็เป็นข้าวเม่าเลย แต่อันนี้ก็เป็นข้าวเม่าปั่น ข้าวเม่าบดแล้วเราเอามาปั้น
ครับผม แพ็กเกจเพิ่นก็งามๆครับพี่น้อง เฮ็ดงามครับ
คนก็งาม
คนก็งามครับ ว่าสิชมอยู่ว่างั้นเนี่ย
คนก็งาม
ครับผม ครับ นี่ของโอท็อปครับพี่น้องนะครับ มีใบประกาศอย่างดีครับพี่น้อง งามงามครับ กระบอกกระเป๋า นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นผ้าหมี่เนาะแม่เนาะ
ผ้าคาม
เพราะผ้าคามครับผม
ผ้าคามแปรรูป
ผ้าคามแปรรูปครับ บ้านไหนเนาะแม่
ของบ้านโพธิ์ทองค่ะ
ของบ้านโพธิ์ทอง โอ้ บ้านโพธิ์ทองนี่เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ของบ้านโพธิ์ทองครับพี่น้อง ครับ อันนี้เป็นของผ้าคามของ
บ้านหนองม่วง
บ้านหนองม่วงครับ
อำเภอวานรนิวาส
บ้านหนองม่วง
ตำบลนาคำค่ะ หนองม่วง ตำบลนาคำ เรือม่วนเรือบุญพระเวสสันดร ออนซอน อ่างเก็บน้ำห้วยโทง มันเป็นคำขวัญของอำเภอ เลยจัดทุกปี งานแข่งเรือบ้านหนองม่วงนะ
ครับพี่น้อง กลุ่มผ้าขาวม้าแม่ต้อยครับ ของบ้านม่วงครับผม หนองม่วง นะ เบอร์โทรก็มีครับพี่น้องนะครับ ใครสนใจที่จะซื้อผ้าคามนะครับ ครับ สำหรับไผมาเบิ่งคลิปนี้ครับ ก็แวะมาทางอำเภอวานรนะครับ บ้านคอนศรีนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาซื้อข้าวเม่านะครับ ข้าวเม่าแซ่บ ข้าวเม่าหอมนะครับ ขึ้นชื่อของอำเภอวานรนิวาสครับผม มาอุดหนุนกันครับผม เป็นของฝากของต้อนนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ครับ ก็อย่าเจ็บอย่าจนครับ ร่ำๆรวยๆ สู่ผู้สู่คนครับผม นะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับผม